วัดเมืองชุมหรือว่าวัดแม่ต๋ำเมืองชุมนะครับ แม่ต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยชาวพะเยาเนี่ยมานั่งรอกัน ตลอดเส้นทางจริงๆเมื่อสักครู่นี้ผมขับรถไป survey ด้านหน้ามา ต้องบอกเลยว่านู่นยาวไปถึงแยกแม่ต๋ำกันแล้วตอนนี้นะฮะ อีกไม่กี่นาทีฮะเดี๋ยวหลวงตาท่านกำลังเก็บเครื่องอัฐบริขารแล้วก็กราบพระพุทธท่านก็จะเริ่มเดินธุดงค์นะฮะ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะ แม่ต้องบอกว่ามา นั่งรอนะฮะ
หลวงตาก็จะได้
นำสิ่งของมาถวายหลวงตาบุญชื่นกันตั้งแต่ประตูศาลาเลยนะฮะ
จาริก เดินธุดงค์ต่อไป หลวงตาเนี่ยก็อายุ
อ่ะและขณะนี้เนี่ยท่านกำลัง
เจ็ดสิบสามนะครับเจ็ดสิบสาม
จะ ออกจากศาลานะครับ
ครับ
มาต้องบอกเลยว่านี่ก็เป็นโอ้โหหนูน้อยนะฮะนักเรียนก็เป็นเยาวชนของชาติเลยนะฮะมานั่งรอกันอยู่แม่เป็นแบบอย่างที่ดีจริงๆนะฮะนี่
นิมนต์พระสงฆ์วัดเมืองชุม นิมนต์เลยครับ
โอ้โหเดี๋ยวมากราบหลวงปู่เสร็จแล้วก็ไปเรียนต่อใช่ไหมครับเนี่ย นึกว่าจะโดดเรียนอย่านะไม่เอานะ แม่ นะฮะเป็นแบบอย่างที่ดีจริงๆ ก็ศาสนาพุทธเราเนี่ยเป็นศาสนาประจำชาตินะครับ ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้วนะครับตั้งแต่รุ่นทวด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 แล้วนะฮะ
ครับหลวงตาก็จะได้ถ่ายรูปกับ
แล้วก็
พระภิกษุสามเณร
เป็นศาสนาประจำชาติตั้งแต่สมัยสยามประเทศนะครับ
ที่อยู่วัดเมืองชุมที่นี่นะครับ ก็
เอาหมูปิ้งไปหรือยัง
ได้มา
กินหมดแล้ว
โอ้แล้วเอาเตรียมเดินทางหรือยังคะ
กินแล้วไม่กินแล้วกินอีกทีตอนเย็น
โอ้ยกินตอนเย็น
กินแต่แบรนด์อย่างเดียวกลางวัน
อ่า
นี่อยู่ที่ไหนกันจ๊ะ
อยู่นี่ค่ะ อยู่บ้านนี่ค่ะ
แล้วมาตอนกี่โมง
อ๋อ ไม่ได้นอนเลย ยังไม่ได้นอนเลยค่ะ
เดี๋ยวต้องจับตรวจฉี่กันหน่อยแล้วไปเสพอะไรมาหรือเปล่าไม่ได้หลับไม่นอน
อันนี้ช่องอย่างเจ้าเนี่ย
อันนี้ช่อง อ่าเป็นช่องฟิตของตู้เย็นครับคุณแม่
เสพด้วยความศรัทธานะจ๊ะ
แม่ถามว่าช่องอะไรก็เป็น เฟซบุ๊กครับของเพจทั่วไทยนิวก็นำเสนอนะครับเรื่องราว ของหลวงตาบุญชื่น เกาะติดสถานการณ์กันแบบเมตรครึ่ง ทำเมตรหนึ่งเดี๋ยวโดนด่า
ข้าวต้มอร่อยไหม
โอ้ข้าวต้มนี่จะบอกเลยตั้งแต่เมื่อคืนแล้วใครทำเนี่ยข้าวต้มเนี่ย
กลุ่มแม่บ้านค่ะ
กลุ่มแม่บ้านที่นี่เหรอ
ค่ะ
อือหือเดี๋ยวตามไปทำที่วัดต่อไปด้วยนะ
ได้ค่ะ
โหอร่อยเหลือเกิน
หมูปิ้งไม่อร่อยเหรอคะ
ผมผมที่อื่นก็อร่อยแต่ที่นี่อร่อยกว่า
อย่า
เดี๋ยวไปที่นู่นก็บอกที่นู่นอร่อยกว่า
ใช่ใช่
เพราะเราพูดเป็น
น้ำตาลหยดลงแล้วน่ะ
แม่บรรยากาศนี่หน้าใสกันทุกคนเลยนะอือหือคุณแม่อยู่ที่ไหนคะเนี่ย
ที่นี่แหละ
อยู่ที่นี่เหรอแม่อายุเท่าไหร่ละ แปดสิบแล้วเพิ่งครั้งแรกนะแปดสิบเนี่ย ไม่ได้ให้หงให้หวยเลยนะเดี๋ยวออกแปดศูนย์มานี่แม่ดังเลยนะบอกให้
สิบหกมาก่อน
เคยสิบหกมาก่อนแต่แปดสิบครั้งแรกครั้งนี้อ่า โอ้แล้วนี่หน้าใสกันไม่ต้องไปเกาหลีเลยนะอือ
เดี๋ยว
อิ่มบุญกันหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่บ้านขอข้อหัวให้ถ่ายให้หน่อยนะเดี๋ยวจะอัปเดตไว้
เอาเหล็กหรือเอาไม้ของหลวงตา
เอาอะไรก็ได้
อ่า
ที่เคาะแล้วรวย
ท่านเริ่มเดินออกมาแล้วฮะแม่อ่ะอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะฮะที่มานั่งกราบไหว้ขอพรนะฮะแล้วก็นำสิ่งของต่างๆมาถวายให้กับพระธุดงค์ในวันนี้ถอดหมวกด้วยถอดหมวกด้วย อืม ก็มีคณะลูกศิษย์นะฮะอ่ามานั่งรอแม่แล้วนี่ฮะเด็กๆเยาวชนโอ้โหต้องบอกเลยว่าเป็นภาพที่งดงามจริงๆท่านผู้ชมเช้าวันนี้หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ฮะบรรยากาศยามเช้าที่วัดเมืองชุมนะฮะ
ถ้าหลวงตาก็จะได้
แม่
ลา ศรัทธาญาติโยมนะครับ อ่าก็ขอ เอ่อ เข้ามาถวายด้านในเลยนะครับ เด็ก นิมนต์ลูกศิษย์
โอ้โหฮะท่านผู้ชมฮะ บรรยากาศยามเช้าวันนี้นะฮะ
พี่ อันนี้ของอันนี้ของแม่ป้าหลังพุ่นนี่นี่เด้อเดี๋ยวเวลาเปิ่นโปะ
อ่าเอาถ่ายพี่เขาหน่อยนะเออเอา
ถ่ายรูปเปิ่นกำ
อ่าช่วยกันได้ก็ช่วยกันนะฮะแต่บางครั้งเนี่ยคนเยอะๆยุ่งๆก็ไม่ได้ถ่ายให้ใครเนาะ อ่าโอเคฮะ แม่แล้วนี่เป็นบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชม วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะจากสภ.เมือง อ่าพะเยาแล้วก็เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะครับ มีกู้ภัยกลางพิทักษ์ชีพนะครับแล้วก็สมาคมกู้ภัยท่าวังทอง แล้วก็มี จากมูลนิธิลือชาพะเยา นะครับหน่วยกู้ภัยภูซาง จากอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาแล้วก็มูลนิธิสยามรวมใจที่ อ่าโหเดินกันเกาะติดนะฮะเป็นลูกศิษย์เลยนะฮะ และนี่ก็เป็นพี่สุริยานะฮะที่เป็นลูกศิษย์แล้วก็เป็นหลานของหลวงตาด้วยนะฮะเดินคู่กับตาจันแล้วก็นี่ผู้กองก็มาจากตมจากหนองคายนะฮะก็มาเป็นลูกศิษย์นะฮะ เดี๋ยวตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่ให้รถออกด้วยนะครับอาจารย์ขอบคุณมากครับ แม่ต้องบอกเลยว่าเนี่ยหลายท่านก็นำสิ่งของต่างๆนะฮะแม่และนี่บรรยากาศแบบนี้ฮะอือหือเยาวชนของชาตินี่ก็มานั่งรอกราบไหว้เป็นแบบอย่างที่ดีจริงๆ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าปลูกฝังให้ลูกให้หลานนะฮะให้เยาวชนเนี่ย ยังทนุบำรุงพระพุทธศาสนาซึ่งอยู่คู่กับประเทศไทยมายาวนานตั้งแต่สยามประเทศนะครับ แม่นี่ก็พี่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาอำนวยความสะดวกกัน ต้องบอกว่ารถลาก็ไม่ได้ติดอะไรนะเพราะว่าเราอยู่กันเลนซ้ายสุด แต่ว่าที่รถชะลอตัวเนี่ยเพราะว่าหลายหลายคนเนี่ยสวัสดีทุกท่านยามเช้าที่ดูกันอยู่นะฮะผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์ของทั่วไทยนิว แล้วก็อีกหลายหลายเพจในจังหวัด พะเยาแล้วก็เชียงรายรวมถึงอีกหลายหลายช่องยูทูบเบอร์ที่นำสัญญาณลิงก์สดของทั่วไทยนิวไปออกอากาศอยู่ในขณะนี้ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับ โอ้โหแล้วนี่ก็จัดเป็นชุดเหมือนสังฆทานเลยนะฮะโอ้โหงดงามจริงๆครับอนุโมทนาสาธุด้วยฮะ แม่ นั่งนั่งกันนะเหยียบเข้ามาเหยียบเข้ามาท้องวะน่ะ อืมเหยียบเข้ามาหน่อยอย่าเหยียบเข้ามาลูก แม่ต้องบอกว่ายามเช้าวันนี้เนี่ยก็ นะฮะมี ผู้ที่เริ่มใส่ศรัทธามานั่งรอกัน <laughs> นี่เดี๋ยวจะให้ดูด้านหน้านะฮะแม่นั่งรอกันแล้วนะฮะ อ่าอันนี้อันนี้ไหวแล้วยังครับไหวยังไหวแล้วอ๋อเอาเอาเร็วเร็วเดี๋ยวหลบหลบหลวงปู่ก่อนอย่าขวางผู้หญิงอย่าวิ่งขวาง เอาจะไปทางไหนขวางนั้นเร็ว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  อย่าวิ่งตัดหน้า แล้วนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะโอ้โหหลายท่านเนี่ยนำนะฮะดอกดาวเรืองเนี่ยมาปูนะฮะเป็นทางเดินนะครับให้พระธุดงค์ โอ้โห ต้องบอกว่า จิตใจงดงามจริงๆและนี่ก็เป็นบุญเป็นกุศลของคนที่ได้ทำนะฮะใครทำใครก็ได้ โอ้โห แม่ยามเช้านี้ที่พะเยานะฮะ เมื่อสักครู่นี้ วัดเนี่ยเมืองชุมเนี่ยก็อยู่ห่างจากกวานพะเยาเพียงไม่ กี่เมตรเองนะฮะไปอีกไม่กี่ร้อยเมตรก็เป็นกวานพะเยาแล้ว โอ้โห บรรยากาศยามเช้านี่นะฮะพระอาทิตย์เนี่ยทอแสงอ่อนๆ นะฮะก็ยังไม่ร้อนกัน ยกสองมือเลยนะครับจับสองมือไว้อ่าสาธุสาธุ สาธุ อ่าแล้วก็นี่ก็เป็นนะฮะลูกศิษย์นะฮะเป็นจิตอาสามารอไหว้ก่อนที่จะออกช่วยงานนะฮะ จ้าบ๊ายบายแม่น้องเค้กกับน้องเกมนะครับ ก็มาลาหลวงปู่กลับเชียงรายแล้วนะฮะมาช่วยงานอยู่เมื่อวานนี้ แม่ น้องๆหลายคนก็เป็นจิตอาสาที่น่ารักนะฮะมาช่วยงานกันไม่ว่าจะเป็นน้องๆผู้หญิงผู้ชายมาจาก หลายๆจังหวัด อ่า ยกสองมือเลยครับคุณแม่เอาสาธุสาธุ แม่ไอผมก็สาธุสาธุเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกผมก็อนุโมทนาเขาไปด้วยเผื่อจะเกาะบุญเขาไปได้อีกหน่อยนึงนะฮะ เราร่วมกันอนุโมทนาบุญกับคนอื่นเขาโดยตั้งจิตอธิษฐาน คิดดีทำดีก็จะได้สิ่งดีๆฮะ <coughs> แม่แล้วสังเกตว่าเสียงตัวเองนี่รู้สึกจะแหบแห้งไปหน่อยละ อนุโมทนาสาธุนะครับมายกสองมือนะครับแม่นี่นำน้ำผึ้งมาถวายโอ้โห เอาได้